สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้ครับวันนี้พาท่านมาที่ สวนนะครับเด้อมื้อนี้มาปลูกผักกาดนะครับ เป็นผักกาดเขียวปลีครับพี่น้อง พอเบี้ยไว้ได้ ยี่สิบกว่ามื้อแล้วครับ เนื้อที่การปลูกก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับเด้อ วัตถุในการ ลงพืชนะครับ แปลงปลูก พี่น้องผมก็ใช้ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเด้อเป็น ขี้ไก่นะครับขี้ไก่แกลบครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ แกลบเผา เป็นส่วนผสมนะครับเด้อ ในการปลูกนะครับ นี่คือ ขี้ไก่นะครับพี่น้อง ผสมกับ แกลบเผานะครับนี่คือแกลบเผานะครับเด้อ นะครับ เผาให้เป็นขี้เถ้านี่แหละครับพี่น้อง พลคนก็อื่นแกลบดำนะครับเดี๋ยวแต่มักครับพี่น้อง แล้วก็ขี้ไก่ครับ ขี้ไก่ซื้อเพิ่นมาจากฟาร์มมาแล้วครับ ขี้ไก่แกบครับพี่น้อง เอามาโรยรองพื้นนะครับเด้อรองพื้นแปลง ในการปลูกนะครับ เอามาโรยสะกอนครับพี่น้องนะครับโรยทั้งขี้ไก่โรยทั้ง อัน แกบเผานะครับเด้อจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มครับพี่น้องนะครับเด้อแล้วก็ มาถอนเบี้ยนะครับหรือว่ากล้าผักกาดครับพี่น้อง เพื่อจะไปปลูกนะครับ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็มา ทำการเพาะชำนะครับทำการปลูกครับพี่น้อง ระยะห่างระหว่างปลูกก็ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ แล้วแต่พี่น้องมาเสร็จสับเราก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับในการปลูกผักกาดเขียวปลีครับพี่น้อง ง่ายๆครับบ่ยุ่งยากหยังมากมายครับพี่น้อง ทำสิ่งที่เรารักนะครับเด้อ แต่มันตั้งใจเฮ็ดนี่ตั้งใจทำมันไม่ยากครับพี่น้องนะครับ เงิน หาได้ทุกที่มีอยู่ทุกส่วนทุกทางนะครับ ถ้าตั้งใจสิหาเงินครับพี่น้อง เนื้อที่หนึ่งไร่ครับนะครับ กะว่าสิปลูก ขายสดแล้วก็ เฮ็ดเป็นผักกาดดองครับพี่น้องคั้นส้มนี่แหละครับขายนะครับเด้อ พี่น้องที่สนใจอยากจะปลูก ช่วงนี้ก็ยังบ่สายครับ เป็นพืชที่ปลูกได้ดีในช่วงหน้าหนาวครับพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวนะครับเด้อสำหรับ พวกผักกาดเขียวผักกาดขาวพวก กวางตุ้งนะครับพืชผักอายุสั้นต่างๆนี่สิปลูกได้ดีในหน้าหนาวครับพี่น้อง เพาะกล้าหรือว่าเพาะเบี้ยนะครับประมาณยี่สิบกว่ามื้อนะครับเด้อ หลังจากนี้ไปก็ ใช้เวลาอีกประมาณยี่สิบถึงบ่เกินหนึ่งเดือนครับพี่น้องนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้มันก่อมันใหญ่มันน้อยส่ำใดนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับเด้อเราก็จะได้กินแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนนะครับเด้อมื้อหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ